การปฏิบัติงานของนายอดุลย์พิมพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดสันปะลาน ช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนชุมชนวัดสันปะลาน โรงเรียนชุมชนวัดสันปะลาน เป็นโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตั้งอยู่ที่บ้านสันปะลาน หมู่ที่ ห้า ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่งประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คน ครูประจำการจำนวน สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน และพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาจริยธรรมนำไปสู่ความเจริญ คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ผลิตภัณฑ์ใบลาน ผลงานนักเรียน ภาคเพียรฝึกฝน ชุมชนร่วมใจ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนชุมชนวัดสันปะลาน เป็นโรงเรียนในโครงการ โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ และโรงเรียนสุจริต การปฏิบัติงานของนายอดุลย์พิมพรม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดสันปะลาน ช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทิศทางการจัดการศึกษาของโรงเรียนดังนี้ นักเรียนต้องมีคุณภาพและมีคุณธรรม โรงเรียนต้องน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน การบริหารงานวิชาการ นักเรียนคือลูกค้า ประชาชนคือคนสำคัญ ดำเนินการจัดชั้นเรียนตามความรู้ความสามารถความเหมาะสมของคุณครู การปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ได้แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาและทบทวนหลักสูตร การกำหนดเป้าหมายการยกระดับผลสัมฤทธิ์และยกระดับคุณภาพผู้เรียน การจัดหาสื่ออุปกรณ์การเรียน การนิเทศกำกับติดตามการเรียนการสอน การจัดทำ พี แอล ซี การอบรมคุณธรรม กิจกรรมหน้าเสาธง การวัดและประเมินผลนักเรียน การปฏิบัติงานกิจกรรมต่างๆของนักเรียน จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า การบริหารงานบุคคล Put the right man on the right job มอบหมายงานตามความรู้ความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล ส่งเสริมการฝึกอบรมและพัฒนาตนเอง ประชุมปรึกษาหารือ พัฒนาและแก้ไขปัญหา ยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ปรัชญาร้านตัดผม หลายหัวดีกว่าหัวเดียว การให้ขวัญและกำลังใจ การพิจารณาความดีความชอบโดยคณะกรรมการ การวางแผนสรรหาอัตรากำลังและหาบุคลากรเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงาน ร่วมมือกับโรงเรียนภายในกลุ่มเพื่อใช้ทรัพยากรบุคคลร่วมกัน การบริหารงานงบประมาณ วางแผนจัดสรรงบประมาณประจำปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีจำนวน สี่สิบสี่ โครงการ กำกับติดตามการปฏิบัติงานตามแผนงาน และการสรุปโครงการ ใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามกฎหมาย หลักเกณฑ์การใช้เงิน และการกำกับติดตาม นำเสนอแผนงานโครงการต่างๆ ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุด การจัดหาเงินนอกงบประมาณ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและปรับปรุงห้องธุรการและห้องวิชาการของโรงเรียน งบปรับปรุง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ปรับปรุงอาคารโรงอาหารเป็นจุดต้อนรับและมุมถ่ายภาพของโรงเรียน งบปรับปรุง สามหมื่นห้าพัน บาท จัดทำป้ายไวนิลเพื่อสร้างความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ งบประมาณ สามพัน บาท จัดหาเครื่องเสียงและชุดไมโครโฟนประจำห้องประชุม งบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ปรับปรุงหลังคาทางเดินหน้าอาคารอนุบาล งบประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาท แหล่งเงินออมทรัพย์นักเรียน ครู กองทุน เก้าแสนสองหมื่น บาท แหล่งเงินกองทุนพัฒนาโรงเรียน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แหล่งเงินสวัสดิการโรงเรียน แปดหมื่นห้าพัน บาท ขอสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันจากเทศบาลตำบลบ้านตาก จำนวน ห้าหมื่น บาท รับเงินทุนการศึกษาให้นักเรียนจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับบริจาคพัดลมจำนวน ห้า ตัวเป็นเงิน หกพัน บาท การดูแลรักษาบำรุงรถโรงเรียนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท การบริหารทั่วไป งานกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กำกับติดตามงานธุรการให้ปฏิบัติงานได้ถูกต้องรวดเร็วเป็นปัจจุบัน งานสัมพันธ์กับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน การประสานงานกับส่วนราชการต่างๆในเขตอำเภอบ้านตาก
งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย
ปฏิบัติงานในหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนอาทิตย์อุทัย งานขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของเขตพื้นที่และส่วนราชการอื่นๆ ร่วมงานกับหน่วยงานระดับอำเภอในหน้าที่หัวหน้าหน่วยงานในส่วนราชการของอำเภอบ้านตาก